สวัสดีครับ FC TV ทุกคนทุกท่าน นะลุงพลป้าแตน มาตักหมูส่งลูกค้ากันเลยครับ FC ขายวันแรกครับหยุดไป3 วัน แขน ยังไม่หายดีครับต้องขายฮะไม่มีตังค์แล้วครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ FC ไม่รู้จะขายดีไม่ดีขายอีก3 วันก็ต้องหยุดอีกแล้วครับ เพราะว่า ไปช่วยงานประจำปีหลวงตาฮะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ FC ดูครับ21 21 22ครับ FC ใครอยู่ใกล้ๆก็มาล้วงไห พาโชคก็ได้ฮะของมีมากมายเยอะ ตู้เย็นทีวี มีหลายอย่างฮะ2 คืนมีลิเกมีวงตีวงใหญ่ มีหนัง ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวได้นะฮะงานประจำปี ของวัดด่านเงินหลวงตาตาด ใครมีแรงศรัทธามีอะไรมาได้เลยนะครับ จะบนหรือจะอะไรก็ได้ท่านชอบลิเก งานนี้เหมือนก็ฝังลูกนิมิตแหละ FC คนเยอะมาก เยอะจริงๆครับ แม่คงแม่ค้าไม่ต้องกลัวครับเพียบ ของกินมีมากมาย นะฝากเป็นกำลังใจช่องพรชัยหมูกระทะกันด้วยนะครับ อุ้ย หาเงินใช้หนี้ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าเลยครับ